ครับสวัสดีครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเบิ่งสวนมันคือเก่านะครับ หลังจากที่ เสร็จธุระหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสขึ้นมาเบิ่งมันนะครับ จากอาทิตย์ก่อนที่มาเบิ่งนะครับ มันนี่กำลังกระนองงามๆเลย หญ้าก็เพิ่งกำลังเกิดนะครับ แต่ว่าหามือให้หลังขึ้นมานะครับ หญ้านี่เขียวจน แนมบ่เห็นขี้ดินนะครับ แต่ว่ามันยังงามนะครับ ต้นสมบูรณ์งาม ก็ได้เวลาเหมาะสมนะครับ จะได้ฉีดยานะครับ ที่จริงก็ ถ่าคิวฉีดเพิ่นมาได้ 3-4 มื้อแล้วนะครับ ถืกฝนไป 2 มื้อนี่งามขึ้นมาเลย นี่ก็เพิ่งขึ้นมาฉีดนะครับ สองคน หญ้ามันหนานะครับ แต่ว่าหญ้านี่มันตายง่ายนะครับ มีพวกผักขม พวก หญ้าใบ อ่อนๆสินะครับ มันยังบ่ทันใหญ่ปานใด หญ้าปากควายหญ้าหม่งกระต่ายนะครับ กกสโนนะครับ นี่ วันนี้มันตายง่ายอยู่ครับ กำลังฉีด มันหน่อดีนะครับ ปีนี้ ได้หว่าน ปุ๋ยได้ฮองพื้นขี้ไก่ แต่ว่าขี้ไก่ก็บ่หลายครับขี้ไก่100กระสอบ พื้นที่8 ไร่นะครับ150สอบ กำลังฉีดนะครับ ผักขมงามแฮงนะครับ เป็นตากินอยู่ มันพัน81นะครับ ก้านแดง เดี๋ยวฉีดยาแล้วจัง จะได้มา หัก กิ่งมันนะครับ กิ่งไหนมันใหม่กิ่งไหนมันบ่สมบูรณ์ครับ จะหักออกไว้ สองกิ่งนะครับ เหลือ 2-3 กิ่งพอ อันนี้ก็ไต่ป่ายางเขาก็บ่ค่อยเป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มัน26มื้อนะครับ ก็เพิ่งมาฉีดยามื้อนี้นะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่นะครับ หญ้าฉีดไว้มันตายบ่นะครับ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนครับ ดินซุ่มอยู่